การปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกพืชผักสวนครัวมีมากมายหลายชนิดให้เลือกปลูก วัสดุที่ต้องเตรียมก่อนปลูกมีดังนี้ค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักของบริษัทเจียไตซึ่งมีคุณภาพสูง ปุ๋ยเม็ดตรากระต่าย สูตร 15-15-15 วัสดุเพาะของเจียไตซึ่งมีธาตุอาหารของพืชที่สมบูรณ์ อุปกรณ์เพาะปลูก เช่น บัวรดน้ำ ช้อนส้อมพรวนดิน ก่อนปลูกเราต้องเตรียมดินก่อนนะคะ โดยต้องกำจัดวัชพืชในบริเวณพื้นที่ปลูกออก จากนั้นพรวนหน้าดินให้ลึกประมาณ 10-15 เซนติเมตร เพื่อทำให้ดินร่วนซุย มีการระบายน้ำและอากาศที่ดี แล้วตากดินไว้ 7 วัน เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ปะปนอยู่ในดินค่ะ เมื่อครบ 7 วันให้พรวนดินเป็นก้อนเล็กๆ แล้วนำวัสดุเพาะของเจียไตโรยลงบนหน้าดิน เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับดิน เตรียมดินเสร็จ เราก็เริ่มโรยเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว ชนิดที่คุณชอบลงในแปลงได้เลยค่ะ โดยโรยเมล็ดเรียงเป็นแถว ระยะห่างระหว่างแถวประมาณ 20 เซนติเมตร เสร็จแล้วกลบดินบางๆ แล้วรดน้ำให้ชุ่ม แต่อย่าให้แฉะนะคะ คุณสามารถปลูกพืชผักสวนครัวลงกระถางตามแบบที่คุณชอบได้นะคะ ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่นอกจากได้ผักที่สดสะอาดไว้รับประทานแล้ว ยังใช้ประดับตกแต่งบ้านได้อีกด้วย เมื่อผักอายุ 7-10 วัน ผักจะมีใบเลี้ยงขึ้น 2-3 ใบ ในช่วงนี้เราเริ่มให้ปุ๋ยได้เลยค่ะ ใช้สูตร 15-15-15 นะคะ โดยละลายน้ำในอัตราส่วน 5 กรัม หรือประมาณ 1-2 ช้อนชาต่อน้ำ 2 ลิตร รดให้ทั่วแปลง แล้วรดน้ำตาม การให้ปุ๋ยควรให้ทุกๆ 7 วัน สำหรับการให้น้ำผักควรให้วันละ 2 เวลาเช้าเย็น หรือตามที่พืชต้องการ หากขาดน้ำจะทำให้ผักชะงักการเจริญเติบโตและความสมบูรณ์ไม่ดี แต่ถ้ารดน้ำมากเกินไป ก็จะเกิดการช้าล้างธาตุอาหารพืชไปกับน้ำ และอาจทำให้รากเน่าตายได้ค่ะ ผักแต่ละชนิดมีระยะเก็บเกี่ยวแตกต่างกันไป เช่น พริก มีระยะเก็บเกี่ยวประมาณ 60 วัน การปลูกผักรับประทานเองง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ เพียงไม่กี่วันเราก็จะได้ผักที่ปลอดภัยจากสารพิษและยาฆ่าแมลง มาปรุงอาหารรับประทานในครอบครัวของเรา และยังทำให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวได้มีกิจกรรมยามว่างร่วมกัน ที่สำคัญเป็นการปฏิบัติตามรอยพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยค่ะ